มึงเรารู้จักกันมากี่ปีแล้ววะ
อ่ะคือจะให้นับยังไงก่อน เรื่องราวของเรามันก็ซับซ้อนอยู่นะ
อ่ะแล้วมันเริ่มแต่ตอนไหนอะ
เอาจริงๆมันก็ตั้งแต่ อ่ะงั้นเราก็ต้องมาย้อนอดีตกันสักหน่อยละค่ะ ย้อนกลับไปสักช่วงประมาณสอบเข้าอะไรอย่างงี้ก็แล้วกัน คือรอบที่กูสอบเข้าใช่ปะ คือมันเป็นรอบพิเศษ มันเป็นโครงการพิเศษที่มันตั้งขึ้นมา แล้วรอบสอบสัมภาษณ์ก็คือน่ากลัวมาก เพราะคือมีอาจารย์ทั้ง3เอกมาล้อมสัมภาษณ์เราอยู่ แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้แม้เขาจะรับแค่ 2-3 คนก็ตาม
ส่วนกูเข้ารอบตรงปกติผลมันก็ออกมาก็คือตุ๊บเขาก็เลยได้รอบแอดมิชชั่นที่มันจะเป็นของเรามันจะเป็นของเรา
มึงกับกูคือเข้ากันคนละรอบมาก
ฉันรู้สึกว่าฉันกับเธอนี่แบบว่าเดินคนละทางกันเหลือเกิน
ว่าแบบเวอร์ก็คือมารับน้องวันแรกๆปุ๊บก็มีรุ่นพี่มาทาบทามให้ไปเป็นดาว แต่ว่าสุดท้ายก็คือตุ๊บนะ
ในขณะที่ฉันอยู่แผนกฉากซึ่งแบบว่าทำไมฉันต้องทำงานหนักขนาดนั้น เห็นไหมเราสวนทางกันมากเลยปีหนึ่งก็บันเทิงอยู่นะ
กูเรียนผลิตไม่ใช่แสดง
จริงจังนั่นแหละ
กูไม่ได้อยากรู้จักมึงด้วยแล้วทำไมมึงต้องมาอยากรู้จักกู
มันนานมากแล้วอะ
หนึ่งสิ่งที่ทำในมหาลัย4 ปีแล้วไม่มีวันไหนที่รู้สึกว่าเสียใจที่ทำลงไปคือการไม่เอารุ่นโคตรเท่อะแม่งเอ้ยเราอยู่เอกเดียวกัน แล้วก็มีเพื่อนอยู่แค่นั้นนะคะใน
แล้วทำไมคุณมีอยู่แค่นั้นนะคะ
ชีวิตเป็นคนเพื่อนน้อย
ตอนนั้นเขาป๊อปอะเด็กเรียนหลังห้องเราต่างกันเกินไปวงโคจรเราเดินกันคนละทาง
4-5 ปีมันสามารถเปลี่ยนแปลง ไปได้เยอะเหมือนกันนะจริง
มึงจะไม่ใช่คนที่กูยุ่งด้วยแน่นอน
ชีเก่งใช่ปะเขาดูเป็นคนเก่งที่แบบน่ากลัว
เขาพูดกันว่าแบบว่ามึงอะแบบว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
กูโดน fake news เยอะมากทุกเรื่องในชีวิตมีสถานะเป็นแบบเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานเท่านั้นฟังปะล่ะกูกลัวว่าการศึกษาของกูจะดูบั่นทอน
ก็ยังเกรงกันอยู่
เกรงกันอยู่กูก็กลัวมึง
มันกลัวกันไปกลัวกันมา
ไม่เคยมีใครเริ่มเลยด้วย
แรงมากอีดอกอันนี้แรงเวอร์มันต้อง
ที่เราติดกันอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันติดเรื่องภาพลักษณ์มากกว่าเรากับมันแค่นั้นเลยทีสิทธิ์
เหมือนแบบเกราะที่ถูกสร้างไว้ของทั้งสองฝ่ายก็ค่อยๆที่จะแบบ แตกสลายออกไปแล้วมึงเป็นแบบนี้เหรอ
อ้าวแล้วมึงเป็นอย่างนี้เหรอเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถ้าเขาไม่เลือกเรามาเรื่องทุกอย่างมันก็จะไม่เกิด
แต่ต่อให้ตอนช่วงทีสิมันจะผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ก็เป็นความโชคดีอยู่เพราะฉันได้มาเจอมันเราเรียนจบมาด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอหลังจากเรียนจบอะไรเงี้ยแล้วก็มาคุยกันว่าเราอยากทำอะไรวะความฝันเราเป็นยังไงแกว่าการทำช่องมันน่าสนใจดีไหมใช่มันก็เป็นความฝันฉันเหมือนกัน
ชีเป็นกระตุกลิ้นชัก คนนั้นหนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตาย
สองคนเพื่อนตายใช่
เอาจริงๆเรามีความสนใจที่แบบบางเรื่องมันก็ต่างกันบางเรื่องก็เหมือนกันคือมันหลากหลายมากอะไรเงี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าทุกเรื่องเราหาจุดเชื่อมกันได้หมดแน่นอนอะ
จริงส่วนอนาคตต่อไปของเราอะนะ มึง
หืม
พอตรงนี้ไหม
ทำไมอะ
คิดไม่ออกแล้วอะไม่รู้จะใส่อะไรดี
บ้ามึงจะตัดจบอย่างนี้ได้ไงมึงมีเรื่องให้เล่าอีกตั้งเยอะนึกไม่ออกก็เซฟไว้ก่อน
อ่ะงั้นกู save ไฟล์นี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อืม ใช้ว่าอะไรดีอะ When we were there ไหม
ทำไมอ่ะ
น่ารักไง When we were there น่ารัก
เออก็ได้เอาก็เอา
เซฟแล้วเรียบร้อย
เลิศ